สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมมาถึงในช่วง ข่าวรอบบ่ายนะตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ข่าววงการความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลบ้านเราบ้างนะฟุตบอลไทยบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับก็ตราด เอฟ ซี นะครับเริ่มด้วยข่าวแรกนะครับผมตราด เอฟ ซี ยอมรับอาจต้องคุยนักเตะลดค่าเหนื่อยนะครับลดเอ่อลดเงินเดือนช่วงไร้ฟุตบอลลงเตะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับผมจาก การที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกได้เลื่อนการแข่งขันไปวันที่ สองถึงสาม พฤษภาคม เนื่องจากพระราช กำหนดหรือว่าพรกฉุกเฉินนั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนี้นั้น นายวิเชียรทรัพย์เจริญนะครับในฐานะประธานที่ปรึกษาทีมช้างขาวเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี ทีมในไทยลีกเปิดเผยว่านะครับที่ผ่านมาในเดือนมีนาคมทางสโมสรยังคงจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับนักเตะแบบเต็มจำนวนแต่ว่าเรื่องมาตรการนะครับในการลดเงินเดือนในเดือนต่อไปนั้นคงจะต้องนำไปหารือในที่ประชุมสภาจังหวัดก่อนว่ามีความเห็นอย่างไรและ ก็ต้องนะครับสอบถามกับ อสอบถามความเห็นของทีมสตาฟโค้ชและนักเตะด้วยว่าต้องการแบบใดบ้างนะครับเรานะครับอันนี้บทสัมภาษณ์นะครับเราได้ค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด งวดแรกมาแล้วนะครับแต่ว่างวดต่อไปนั้นมันอยู่ในช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกไม่มีเตะและยังไม่แน่ว่า สองถึงสาม พฤษภาคมจะได้กลับมาเตะหรือไม่ดังนั้นเรื่องลดค่าจ้างคงต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะครับ การก่อนการตัดสินใจนะครับที่จะออกมาทุกคนต้องเห็นด้วยนั่นเองนะอืม นะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของแคมป์ ตราดนะครับอันนี้ ต้องคุยกับสภาจังหวัดอ๋อเป็นทีมของจังหวัดโดยแท้จริงเนี่ย <laughs> สภาจังหวัด นะครับผม เอออันนี้ก็ ต่อเนื่องเลยนะครับผมก็เป็นเรื่องของการตัดเงินเดือนลดเงินเดือนเหมือนกันนะก็อีกข่าวหนึ่งนะท่านผู้ชมครับก็เป็นสวัสดิ์แคทนะครับฝั่งสวัสดิ์แคทบ้านนะครับก็ยังไม่คุยเรื่องตัดเงินเดือนนะครับโค้ชโจเผยนะครับแข้งวินัยดีไม่ขาดซ้อมสักคนอืมความเคลื่อนไหวโตโยต้าไทยลีกที่ได้เลื่อนการแข่งขันก็โค้ชโจครับนายธีรศักดิ์โพอ้นหัวหน้าผู้ฝึกสอนสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ออกมาเปิดเผยถึงการเตรียมทีมในช่วงพรกฉุกเฉินว่าตอนนี้ปล่อยให้นักเตะกลับบ้านหมด ท หมดตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ก็ได้มีการจัดโปรแกรมฝึกซ้อมให้กับนักเตะฝึกซ้อมตอนที่อยู่บ้านนะฮะ เราใช้วิธีการเช็คโดยให้ทุกคนนะครับ นั้นอัดคลิปการฝึกซ้อมนะครับอ ของตัวเองส่งกลับเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ ทุกคน <laughs> work from home work from home ซึ่ง ตามปกติเวลา ไปซ้อมร่วมกันจะมีการสแกนนิ้วนะครับเพื่อรายงานตัวว่า ฝึกซ้อมการส่งวิดีโอ อันนี้ก็เสมือนเป็นการรายงานตัวสแกนนิ้วฝึกซ้อมไปในตัวด้วย แต่ละวันการฝึกซ้อมจะไม่เหมือนกันถ้าหากว่าวันไหนใครส่งเข้ามาที่ในมือถือนะครับว่าขาดซ้อมนะครับซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับนักเตะทุกคนก็ทำตามโปรแกรมกันดีนะครับไม่มีใครขาดซ้อมสักคนส่วนเรื่องการจะกลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมเมื่อไหร่หากฟุตบอลกลับมาแข่งวันที่สองถึงสามพฤษภาคมนั้นโค้ชโจกล่าวว่าดูต้องดูสถานการณ์กันเป็นวันต่อวันใจจริงอยากกลับมาซ้อมกันให้เร็วที่สุดเพียงแต่ต้อง อดูสถานการณ์ด้วยว่าเป็นอย่างไรตัวเลขผู้ป่วยนั้นนิ่งหรือ นิ่งแล้วหรือยังผมว่ายังไม่นิ่งนะยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ ประเทศไทย จะไปในทิศทางไหนการเร่งนะครับกลับมาซ้อมอาจจะไม่ใช่เรื่องที่สมควรนะฮะ เชื่อว่าหาก ตัวเลขนะครับยังไม่ได้ หากตัวเลขยังไม่ลดลงครับทางรัฐบาลก็อาจจะ ไม่ประกาศอาจจะมีประกาศอะไรออกมาเพิ่มเติมอาจจะทำให้เกมลีก ต้องเลื่อนออกไปอีกดังนั้นการฝึกซ้อมก็ยากขึ้นด้วยครับต้อง คงต้องดูสถานการณ์กันวันต่อวันไปนะครับผู้สื่อข่าวสอบถามว่านะภายในทีมสวัสดิ์แคทมีการพูดถึงเรื่องของการลดเงินเดือนนักเตะ เพื่อพยุงค่าใช้จ่ายในทีมหรือไม่นายธีรศักดิ์หรือโค้ชโจก็ได้กล่าวว่านะเรื่องนี้ยังไม่เคยมีการพูดคุยกันจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องนี้ออกมานะครับจึงยังไม่สามารถบอกอะไรได้นะฮะอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องว่าจะลดไม่ลดเนาะเออนะครับถ้ามี ตั้งใจไว้ก็แต่นักเตะก็อย่าไปชะล่าใจนะเฮ้ยแม่งไม่ได้เล่นไม่ได้เหนื่อยเว้ย เออเขาจ่ายเงินเดือนให้เต็มเว้ยนู่นนี่นั่นเออพอกลับมาเล่นอีทีฟอร์มหลุดนี่คนตกงานเลยนะเออนั่นแหละลำบากนะต้องรักษาสภาพร่างกายนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอืมสำหรับนักเตะอาชีพเนาะอืมอีกข่าวหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ ก็เป็นสมาคมฟุตบอลยืนยันนะครับว่า เพลย์ออฟไทยลีกสองยังมีนะครับวางโปรแกรมเตะจบในเดือนพฤษภาพฤษภายนเออพฤษพฤษภาคมเหรอพฤศจิกายนไม่ใช่พฤษภายนบ้าครับผมพฤษภายน ก็เอ่อ การแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพระดับ หนึ่งถึงสี่ ก็อยู่ในช่วงการพักเนาะพักเบรกนะครับแล้วก็มาเตะอีกทีก็ สองถึงสาม พฤษภาคมนะครับผมแต่ในส่วนของ ฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship หรือว่าไทยลีกสองซึ่งปีนี้จะเป็นปีแรกที่มีการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนั้นนะครับแต่ยังไม่มีการประกาศโปรแกรมออกมาว่าจะแข่งขันในช่วงไหนทำให้มีข้อสงสัยว่านะครับยังคงมีการแข่งขันหรือไม่เรื่องนี้แชมป์นายกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็เปิดเผยว่านะ สำหรับโปรแกรมของไทยลีกหนึ่งกับไทยลีกสองในส่วนของฤดูกาลปกตินั้นนะครับจะจบลงเหมือนกันแต่ในส่วนของเพลย์ออฟเลื่อนชั้นของไทยลีกสองนั้นยังคงมีอยู่เหมือนเดิมโดยช่วงเวลาเพลย์ออฟจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากฤดูกาลปกติจบลงไป สำหรับเพลย์ออฟไทยลีกสองจะเอาทีม อันดับสามถึงหกรวมถึงสี่นะครับมาเตะน็อกเอาท์เย่าเยือนโดยรอบอ่า โดยรอบแรกนะครับอันดับหกพบกับทีมอันดับสามนะครับอันดับห้าพบกับทีมอันดับสี่นะครับทีมชนะจะเอาไป เข้าไปในรอบอ่าเตะเข้าไปเตะในรอบเย่าเยือนนะเช่นชิงตั๋วใบสุดท้ายในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตามหลังทีมแชมป์และรองแชมป์นั่นเองก็คล้ายๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะเออพรีเมียร์ชิพนะที่เพลย์ออฟขึ้นมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะไรประมาณนั้น นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับบจก.ไทยลีก ได้วางโปรแกรมเบื้องต้นไว้แล้วนะครับผมในเกมเพลย์ออฟดังนั้น โดย หลังจากปิดลีกปกติวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับจะแข่งรอบเพลย์ออฟระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเตะคิวเตะรอบแรกนัดแรกวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนรอบแรกนัดที่สองครับแต่วันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนแล้วก็ส่วนรอบชิงชนะเลิศนัดแรกวันที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า พฤศจิกายนและนัดที่สองนะครับก็จะเตะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นั่นเองนะครับท่านผู้ชม อืม โอเคมาต่อกันด้วยข่าวลุงอ็อดก็ไปบริจาคเงินเนาะอันนี้เป็นเงินส่วนตัวหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะน่าจะเป็นเงินส่วนตัวแกแล้วเพราะเป็นมูลนิธิ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับมอบเงิน ห้าล้านแปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับผม เอ่อซื้อเครื่องนะครับมือแพทย์ซื้อเครื่องมือแพทย์ให้นะครับโรงพยาบาลตำรวจช่วยผู้ป่วยโควิดนั่นเองนะครับผมอืม พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับผมประธานมูลนิธิ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงมอบเงินนะครับผมจำนวน ห้าล้านแปดแสน สี่หมื่น บาทนะครับอืมอันนี้เอามาเอามาช่วยสมาคมก่อนไหมจ่ายค่าจ้างให้พนักงานในสมาคมเนาะอันแล้วแต่นะเงินส่วนตัวเขาเนาะเออนะครับเพื่อนำไปซื้ออ่าก็แบ่งเนาะน่าจะแบ่งคนละครึ่งเนาะเออไม่ไม่ใช่ว่าเราไปอิจฉาอันนั้นอันนั้นก็ต้องช่วยเนาะอันนั้นก็ช่วยแบ่งกันคนละครึ่งไหม <laughs> นั่นก็จุนเจือกันอะไรอย่างเงี้ยเออแบ่งคนละครึ่งอาจจะแบ่งให้ ยี่สิบ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยสามสิบ หกสิบ อะไรก็ว่าไป สามสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ สี่สิบ อะไรก็ว่าไป แต่ นะแล้วแต่เนาะมันเป็น เงินส่วนตัวเขามูลนิธิเขานะ ก็เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์นะครับเครื่องมือการแพทย์นะครับเครื่องช่วยหายใจและเครื่องวัด สัญญาณชีวิตนะครับผมที่ให้กับโรงพยาบาลตำรวจนำไปใช้ช่วย รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้จัดการเออผู้ <laughs> ไม่ใช่ผู้จัดการผู้บัญชาการผู้จัดการของโปลิศเทโรผู้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจโทวิทูลนิติ นิติวรางกูลนะครับนายแพทย์ใหญ่โรงโรงพยาบาล ตำรวจร่วม รับครับมอบเงินบริจาคนั่นเองครับโดยมี ผู้บริจาคผ่านมูลนิธินะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงในนามครอบครัว พลตำรวจ ครอบครัวพุ่มพันธุ์ม่วงบริจาคหนึ่งชุดมูลค่า เก้าแสนหกหมื่น บาทอ๋อนี่เงินส่วนตัวนะก็ไม่ไม่ว่ากัน <laughs> แล้วคุณนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับในนามครอบครัวศรีวัฒนประภาบริจาคหนึ่งชุด เก้าแสนหกหมื่น บาทนะครับแล้วก็นายประสงค์ โคสิตานนท์นะครับบริจาคหนึ่งชุด เก้าแสนหกหมื่น บาทแล้วก็อภิชัย สุด สมาวรรณกูลนะครับอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครอบครัวนะครับและครอบครัวนะครับซุปเปอร์วิชซุปเปอร์ริชอ๋อไปซุปเปอร์ริชแลกเงินนั่นแหละ บริจาค เก้าแสนหกหมื่น บาทนะครับและนางพรพันธ์นะครับ เตชรุ่งชัยกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายฝ่ายพาณิชย์และ ธุรกิจสินค้าและแพลตฟอร์มนะครับเป็นตัวแทน อาร์ เอส Group นะครับมอบเงินสนับสนุนสองล้านบาทนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับการมอบเงินในครั้งนี้ก็ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมนะครับในช่วงวิกฤตแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลตำรวจนะครับมีความต้องการเครื่องมือแพทย์โดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจและเครื่องวัดสัญญาณชีวิตเร่ง ด่วนนะครับจำนวนมากเพื่อนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอืมอันนี้ก็บริจาคกันไปที่เรียบร้อยก็อนุโมทนานะครับผมอนุโมทนาบุญนะครับอ่าส่วนสมาคมก็เออมันก็คนละส่วนกันเนาะผมก็อาจจะพูดไม่ถูกก็ได้ผูกกาลเทศะอันนี้มันก็อีกส่วนหนึ่งของเขานะที่เขาบริจาคนะอีกส่วนหนึ่งก็เออเขายังอยู่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็รายงานครบถ้วนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ